เอ๊ะ ทั้งสองหนุ่มเนี่ยน้องคูเปอร์นะคะและน้องปอยมาจากเรื่อง My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีอะไร ไม่ได้ยินมีอะไร ขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับนะคะน้องคูเปอร์นะคะและน้องปอยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ รู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะแต่ทักทายกันหน่อยได้ไหมคะ ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับที่มางานนี้มาหากันแล้วก็มาร่วมกันทำบุญด้วย
ใช่แล้วอยากจะให้เชิญชวนบอกกับประชาสัมพันธ์เพราะว่าตะกี้ที่เห็นยกมือเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ทราบกันแล้วว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีการซื้อเสื้อสมทบทุนในการทำบุญนั่นเองนะก็เชิญชวนเพราะว่ายังเห็นยกมือกันน้อยๆอ่ะ
ครับ
เรียกหน่อยเรียกกำลังใจหน่อย
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราบอกก่อนว่าเรามาหากันเนี่ยเรามีบุญมาฝากด้วยก็คือสำหรับใครนะครับที่แบบเฮ้ยอยากร่วมทำบุญกับเราก็สามารถซื้อเสื้อได้เสื้อเราก็จะมีทั้งหมด2แบบ2ลายเพราะฉะนั้นก็เลือกซื้อใส่กันได้เลย
โอเคค่ะต่อไปที่น้องปอยจ้า
อันนี้ก็อย่างนี้นะโอเคครับ
เอาเข้ามานิดนึง
ครับก็ของปอนก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาช่วยกันซื้อเสื้อนะครับ ตัวละ350 บาทเองเท่านั้นนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันซื้อทุกคนเลยนะครับ
ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันด้วยหรือเปล่าเนาะถือว่าวันนี้ใครที่ช่วยซื้อเสื้อเป็นการทำบุญร่วมกันชาติหน้าได้เจอกันไหม
ใช่ถ้าหน้าเราก็จะได้มาเจอกันอีกนะ ถือว่าเรามีบุญร่วมกันแล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาล่ะนะคะวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าไม่ได้มากันแค่น้องคูเปอร์และน้องปอยเท่านั้นเหน็บเพื่อนมาด้วย
ใช่แน่นอน
ขอเสียงปรบมือนะคะให้น้องอินทัชจาก My Engineer น้องแชมป์และน้องเอลฟ่านะคะจาก My Dream The Series ค่ะอันไหนนั่งอยู่ตรงไหนยืนแล้วหันหลังให้น้องเพื่อนๆหน่อยแล้ว วันนี้นะคะจัดเต็มนะคะแต่ก่อนอื่นนะต้องขอขอบคุณทั้ง3หนุ่มด้วยนะคะสำหรับงานครั้งนี้นะคะที่มาร่วมกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ทั้งสองท่านก่อนดีกว่าว่าเป็นไงบ้างผลงานที่ได้รันออกไปนะคะมี feedback ยังไงบ้างเอ่ย
feedback คือเกินคาดมากครับเพราะว่า หลายคนคงชอบซีรีส์เรื่องที่เราเล่นเนาะเพราะว่า คือมันเกินคาดมากครับ feedback คือส่วนตัวปอบอยรู้สึกดีใจมากที่ทุกคนชื่นชอบในผลงานของพวกเรา
ค่ะ
แล้วก็ ประมาณนั้นแหละพี่
ก็คือชื่นชอบในตัวเราแล้วก็ตัวละครอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆครับเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นนิยายมาก่อนเพราะฉะนั้นก็จะมีแฟนๆนิยายอยู่แล้วที่มาติดตามก็รู้สึกดีใจมาก
อ่า ค่ะ แล้วก็ นอกจากติดตามซีรีส์แล้วก็ยังติดตามนะคะมาเป็นแฟนคลับแฟนคลับก็มีเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันด้วยนะยังไงก็ต้องแบบว่าอ้อนว่าอยากให้อยู่กับเราไปนานเนาะ
ใช่ แบบอยู่กันไปนานๆครับ
เอ๊ะแต่ว่าได้ยินว่าจะมีภาคสองแอบ spoil นิดนึงได้ไหม
อืม
เฮ้ยไหนไหนใครอยากให้ทั้งสองคนแบบ spoil นิดๆนะ ได้ไหมโอ้คืออึ้งไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเอ๊ะจะบอกยังไงดีนะ
ก็คือจะบอกว่าจริงๆเนี่ย ในภาคแรกเราเห็นกันไปแล้วความน่ารักความสดใสของตัวละครแต่ละตัวว่าแบบเฮ้ยมีความน่ารักยังไงเรื่องราวเป็นมายังไงตีกันยังไงแต่ทีเนี้ยในภาคสองเนี่ยก็หลายๆคู่ก็ได้แบบเฮ้ย
ค่ะ อ่า
มากันถึงขั้นหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของชีวิตคู่กันมากขึ้นว่าแบบเฮ้ย
อื ม
มาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงกับเพื่อนกับอะไรอย่างนี้
เรียกได้ว่าจะจิกหมอนมากกว่าเดิมว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับมันจะมีความลึกซึ้งมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แซ่บไหมให้คำนิยามได้ไหมว่ามันแซ่บกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็
อะไรนะอะไรนะ
มัน มีคนตอบแทนแล้วมีคนตอบแทนแล้ว
เดี๋ยวนะ ด้านนี้เขาบอกว่าอะไรนะแซ่บไหม
แซ่บมากแซ่บมาก
แซ่บมากรู้ได้ยังไง ยังไม่มาเลย อ่ะก็ยังไงก็ให้อดใจรอแล้วกันเนาะอ่ะต่อไปเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยตั้งตากันรออยู่แล้วนะคะกับการทำบุญนะคะกับกิจกรรมครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าจะถามว่ารู้สึกยังไงกับการได้ถูกเชิญให้มาร่วมทำภารกิจครั้งนี้ในการที่เป็นสะพานบุญนะคะอยากให้พูดแชร์ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะ
ก็คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเราสองคนนะพอรู้ว่าจะได้มางานนี้ก็คือดีใจมากๆเพราะว่าหนึ่งคือเป็นงานที่
ค่ะ
เราเนี่ยจะได้ร่วมกันทำบุญ
อ่า
แล้วไม่ใช่แค่ทำบุญธรรมดาเราจะได้ร่วมทำบุญกับแฟนๆด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยที่จะได้มาเจอแฟนๆแล้วก็มาร่วมกันทำบุญด้วยเป็นไงครับ
คุณปอย โอ้ยพูดน้อยจังเลย
ไม่ คือส่วนตัวปอรู้สึกดีใจมากนะที่ได้มาทำบุญร่วมกับทุกคนแบบนี้แล้วก็มันเป็นโอกาสที่แบบหายากอยู่สำหรับในตัวปอยนะที่ทำบุญด้วยกันทุกคนเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ร่วมกันทำบุญทุกๆคนเลยนะครับยังไงก็อย่าลืม ซื้อเสื้อกับเราได้นะครับ
อืม เย้ ถ้าอ้อนขนาดนี้ เมื่อสักครู่นี้ให้ยกมือยกน้อยมากอ่ะ ขอดูมือนิดนึงนะคะหลังจากเมื่อสักครู่นี้แบบยกกันเฉพาะแถวหน้าใครจะร่วมบริจาคนะคะในการซื้อเสื้อยกมือขึ้น เอาก็ด้านข้างด้านข้างยกหน่อยยกหน่อยซื้อไหมโอเค
บางคนยกแต่แบบโอ๊ยตัวเดี๋ยว
เขิน
แค่นี้พอ
ไม่เป็นไรเราจำได้เนาะจำไว้จำไว้เราจำไว้ถ้าไม่ไปเราตามนะตามแน่นอน
เราเช็ครายชื่อเรียบร้อยแล้วครับว่าใครยังไง
เดี๋ยวนะ
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
เรามีรายชื่อเขาด้วยเหรอ
ใช่เราต้องเช็คชื่อเลยว่าใครร่วมทำบุญกับเราบ้าง
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอแอบถามนอกนิดนึงนะนอกสคริปต์นิดนึงว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับที่มาเนี่ย เป็นแฟนคลับที่คุ้นเคยและชินหูชินตากันไหม ค่อนข้างที่จะ ไหนขาประจำอยู่ไหนแก๊งไหนแก๊งไหนขาประจำคะ จำได้ไหม
มีแก๊งขาประจำที่แบบ เจอกันอย่างเงี้ยบ่อยๆหรือบางคนก็อาจจะเจอกันงานเมื่องานแฟนมีตที่เพิ่งผ่านมาอย่างเงี้ยครับหรือบางคนก็อาจจะเพิ่งเคยเจอกันเพราะว่าด้วยแบบภารกิจหลายๆอย่างในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เอาล่ะมาถึงอีกช่วงที่ทุกคนต้องเตรียมมือถือ เอาไว้ เข้าแอป TikTok เข้าแอป TikTok ไว้นะคะ
เก่งมากนะครับ
ค่ะแล้วของปอยไม่แล้วของปอยเป็นไง
น้องน้องจะเป็นการโชว์เต้นด้วยสเต็ปอันแบบ
ไม่ใช่ ของปอยเต้นเต้นแนวแบบไม่ได้ออกแบบสะโพกอะไรอย่างเงี้ยเยอะเน้นน่ารักหน่อย
น่าประหลาดใจ
งั้นวันนี้ขอพี่ดูสักนิดได้ไหมคะพอดีคุณพี่ยังไม่ได้โหลดแอป TikTok ก็อาจจะแอบเชยนิดนึงเนาะอ่ะเตรียมมือถือค่ะ เดี๋ยวจะให้แฟนคลับมาวัดกัน ว่าดาวดวงใหม่ที่แจ้งเกิดทีละคนดีไหมทีละคนนะเริ่มจากใครก่อนอะ ให้เสียสละกันเองใครก่อนคะใครก่อนคะ ครูป้าเหรอ สมยอมอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องคูเปอร์ค่ะต้องใช้เพลงด้วยมะขอเพลงด้วยมะ
ขอเพลงด้วยครับ
ขอเพลงหน่อยค่ะพี่ๆค่ะ ค่ะ อ่ะขอหลบมุมนิดนึงนะคะวันนี้การแจ้งเกิดนะคะ ครั้งใหม่มาแล้วในงานนี้นั่นเอง พร้อมยังคะ
มีใครอยากเต้นเป็นเพื่อนกันไหมครับ
มีไหมคะด้านล่าง
เต้นพร้อมกันได้ไหมพี่
เอาทีละคนก่อนอยากเต้นพร้อมกันหนูเต้นตรงนั้นได้ไหมลูก
ผมได้ทุกที่เลย
นี่ไม่ได้คุยนะไม่ได้ข่มกันใช่ไหมคะไม่เนาะ ดนตรีมายังจ๊ะ มาหรือยังเอ่ย อ๋อ ดนตรีไม่มาเต้นเลยได้ไหม เกรงว่าจะไม่งาม
ได้ครับแต่ว่า
เดี๋ยวรอสักครู่
เราก็
เฮ้ยเดี๋ยวปอยร้องเพลงให้ไหม
รอสักครู่
เราอยู่บนเวทีกัน
ค่ะงั้นเดี๋ยวรอก่อนงั้นเราคุยรอก่อน
มันจะไม่เป็นจังหวะกับตอนที่ว่า นี่ไงเราสองคนเราก็อยู่บนเวทีแล้วใช่ไหมเราก็จะต้องเต้นพี่ว่างพี่ต้องลองแล้วแหละครับ
อุ้ย
เออให้พี่ร้องดีกว่าแล้วพวกผมเต้นได้ไหม
พี่ต้องทำจังหวะให้ผมแล้วแหละครับ
จะดีเหรอคะ
ดี
จึ๊บปุ๊บจึ๊บปุ๊บจึ๊บปุ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะ มาเลยพบกับคูเปอร์
ไม่ใช่
อ่ะ
อาราบิก
ทำตามค่อยๆทำตามค่อยๆเรียกตามได้ค่ะ
คนละท่า ได้บริหาร
ดูซิคนหน้าตาดีทำอะไรก็น่ารัก โอเคขอเสียงปรบมือให้คูเปอร์ค่ะ ถ่ายทันใช่ไหมคะ
เหมือนมาเลยผมว่า ฮะ
ถ่ายไม่ทัน
ผมว่ากล้องน่าจะเสีย
ถ้าถ่ายไม่ทันเสื้อสักคนละสองตัวดีไหม
ไหนใครถ่ายไม่ทันนะครับเสื้อสองตัว
เมื่อกี้เขาบอกไม่ทันเราเพิ่มจำนวนนะจะได้ทำบุญเยอะๆบุญหนักๆอุ้ย
คนละสองลังดีกว่าผมว่า
บ้านะ เอาสองลังแล้วกันโอเคไหม
เฮ้ยสู้มีคนสู้
สู้จริงเราจำหน้าได้นะจ๊ะ ถึงหนูจะปิดหน้าปิดตาพวกเราจำได้อ่ะมาต่อที่น้องปอยครับผมอ่ะเราหลบเรา
อย่าทำให้พี่ผิดหวัง
เว้นที่ไว้ให้เขา พี่ว่านะ
ทุกคนคาดหวังนะปอย
ก็อยากให้ทุกคนเต้นตามปอยนะครับอยากจะนำเต้นทุกคนนะครับ
โหเกิดมาอย่างนี้เขาจะเอากี่นาทีเนี่ย
เอาเริ่ม
ไป3 2 1อ่ะหมุนแขนหมุนไหล่ เรานึกถึงอะไรแบบเนี้ย เราเคยเห็นแอโรบิกที่แบบ
พาทุกคนออกกำลังกายเต้นไม่ค่อยสนุกเต้นแบบไม่ค่อยถนัดก็เลยมาออกกำลังกายแทน
ใช่ เรา ต้องอย่างเงี้ยแหละอยู่บ้านเราก็ออกกำลังกายไว้
ถ่ายทันไหมคะ กี่ลัง กี่ลัง กี่ลังดีเขาบอกไม่ทันให้เต้นอีกรอบกี่ลังดีเสื้อ
สามลัง
สามลัง สามลังเอาไหม
เฮ้ย
เอาไหมเอาอีกทีหนึ่ง
สู้ มา
ดนตรีมาพูดแล้วห้ามคืนคำ เอาสองคนเลยสองคนเลย เย่เย่ อ้าวอ้าว ขอเสียงปรบมือค่ะ
โอเคครับ
เอาล่ะนะคะเรียกได้ว่าพอหอมปากหอมคอแล้วนะเดี๋ยวไปเจอ
ฝากซีรีส์นะครับ My Engineer Season 2 ของเรา ก็ตอนนี้เรากำลังแบบทีมงานกำลังถือว่าเคาะทุกอย่างให้มันดูลงตัวที่สุดก็คืออาจจะช้าหน่อยแต่ว่าออกมาแล้วไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับ
กำลังเริ่ม ก็ของปอยนะครับปอยอยากจะให้ทุกคนช่วยกันติดตามใน My Engineer Season 2 ที่จะมีขึ้นมานะครับก็ รับรองว่าสนุกเข้มข้นเร้าใจแน่นอนนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ
ปรบมือ ปรบมือ
แล้วก็อยากฝากติดตามทางช่องทางของพวกเราด้วยก็คือ
ค่ะ
กำลังจะมีกิจกรรมดีๆอะไรเร็วๆหลังจากนี้ก็อยากฝากทุกๆคนช่วยติดตามกันด้วย แล้วก็ติดตามได้ในเพจของ My Engineer Official ด้วยนะครับ
เย้เอาปรบมือสิคะ เย้ เอาล่ะนะคะต้องขอขอบคุณนะคะน้องคูเปอร์และน้องปอยมากๆแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันอีกเดี๋ยวช่วงเวลานี้ให้ทั้งสองคนไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเรียนเชิญที่ backdrop นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บูธเสื้อค่ะเชิญค่ะ ให้สองหนุ่มไปพักก่อนนะจ๊ะ เอาล่ะ สมทบนะคะกับกิจกรรมครั้งนี้นั่นเองเดี๋ยวเรา ส่งเสริมให้ความหล่อรวยยิ่งขึ้นไปค่ะ เอาล่ะมีอะไรอยากจะขอบคุณ ให้ทุกคนได้พูดถึงกัน
ขอโทษขอโทษ
มุก
ดีใจนะครับที่แบบว่าทุกคนแบบมาร่วมทำบุญกับพวกเราที่แบบเราเป็นกระบอกเสียงนะครับแล้วก็เราก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกนะจ๊ะบ๊ายบาย
จุ๊บๆปรบมือ
ฮัลโหลครับ ก็ของปอยอยากขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่
มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างที่บอกใครที่อยากจะพบกับกิจกรรมพิเศษนะคะในวันพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันด้วยกันนะคะจะมีศิลปินนะคะมาร่วมกันใครเป็นแฟนคลับนะคะกับน้องนนท์นนท์นะคะรวมไปถึงนะคะศิลปินพิกกี้ไมค์นะคะลูกหล่อจากไฟซี่ดิสค่ะก็มาเจอกันได้ค่ะเอาล่ะบ๊ายบายกันอย่างจริงจังแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะครับ เลยลูกเลยจ้ะ
ดีๆนะคะ